ตอนนี้ใกล้ถึงเลยไหนแล้วนี่
ตอนนี้เราใกล้จะถึงกับทางเข้าหมู่บ้านสะปันแล้วค่ะ
ตอนนี้นะ
อยู่ด้านขวามือเจ้า
ขวามือจะมีป้ายบอกนี่เนาะโรงเรียนบ้านสะปัน บ้านสะปันสิหนึ่งจุดห้ากิโลเมตร เส้นนี้เลยกะ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อมันจะมีป้าย
สังเกตง่ายๆ จะมีป้ายบอกค่ะ
นักๆ นี่หมู่บ้านสะปัน บ้านสะปัน
เจ้า
ชื่อดังของประเทศไทยเลยเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นไฮไลท์ของน่าน ไปแล้วโอ้วิวที่เลยบอกก่อนน้องน้องโบ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อ
เข้าไปข้างในจะฟินกว่านี้อีก
โอ้ทอธรรมโมสังโฆร้านครูพึ่งก็มีอาหารตามสั่ง
ใช่ค่ะ ร้านครูพึ่งก็จะเป็นร้านอาหารตามสั่ง มีก๋วยเตี๋ยว มีส้มตำ มีผัดไทย แล้วก็มีเป็นพวกผัดกับผัดกะเพราถาดอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
จะอยู่ติดริมแม่น้ำเลย
แล้วเข้าไปลึกก็จากปากทางนี่
บะลึกค่ะ อยู่ติดถนนค่ะ
ครับ นี่โตยน้องโบมาครับ โตยครับทอทอทอน่านมาตัวกันโอ้ตั้งลุ่มนี่คือบ้านพักกันเนาะ
ค่ะ เป็นขุนเขาทาราค่ะ จะอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้า
ติดแม่น้ำโอ้เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวโดยเฉพาะสมบูรณ์แบบเลยนะตอนนี้เนาะ
ค่ะ
วิวงามแต้ๆเลยนะเนี่ย
เอ๊ะข้างบนดอยนั่นตั้งหน้าเฮาฝนตกก็หา
โอ้
<laughs> ทางซ้ายมือก็จะเป็นตีภาคอะค่ะสปันคีรีกาหรืออย่างนี้ราคาก็จะแตกต่างกันไปเจ้า
แต่ว่า เนี่ยเนาะ
ค่ะ
โอ้แสดงว่ามีผู้ประกอบการนี่บ้านพักนักขนาดกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่เปิ่นมาแอวสปันเพราะอย่าง
จริงๆแล้วมาแอ่วสปันเพราะว่าเปิ่นอยากจะมาสูดอากาศบริสุทธิ์ค่ะแล้วก็เหมือนหลีกหนีความวุ่นวายในเมืองอย่างนี้ก็มีค่ะเหมือนถ้าพักติสปันน้องว่าแบบเหมือนใช้เวลากับที่พักใช้เวลากับตัวเก่าให้คุ้มหรือว่าจะมาแอ่วแบบแนวทำงานไปตัวยแล้วก็แอ่วไปตัวยก็ได้ค่ะเหมือนกับว่าเราเปลี่ยนสถานที่การทำงาน workation นะคะ
อ๋อโอ้คือสองข้างทางก็จะมีโฮมสเตย์ที่พักเนาะ
เจ้า
หลากหลายเช่าอันนี้มีสุขโฮมอ๋อ
เห็นข้างบนนั่นเริ่มเห็นหมอกข้างบนปลายดอยแล้วนะคะ
ครับนี่นะโอ้ปูนเมฆหมอกหมอกบนดอยบนเนาะ
เจ้า
หมอกบนดอยบนนะบรรยากาศที่อาจจะมูจะจมเหย อันนี้เป็นถนนที่เข้าไปหมู่บ้านสะปัน ผมเชื่อว่าเจ้าหมู่หลายๆคนก็คงจะเคยมา และหลายคนก็คงบ่เคยมา เพราะฉะนั้นวันนี้ โตยผมกับน้องโบกับไอโก้ กับท่านผอทททจังหวัดน่านนะครับ ครัวพบฮัก
ตรงนี้ก็เป็นตีภาคแล้วก็มีร้านอาหารโดยค่ะครัวพบรักเจ้า
นี่นะ
และเดี๋ยวเรากับใกล้จะถึงกับสะพาน
นี่ครับชาวหมู่จะจุมตัวผมมาเด้อหมู่บ้านสะปัน ตอนนี้เราเดินทางมาถึงในหมู่บ้านสะปันแล้วเนาะน้องโบเนาะ
เจ้า
โอ้
ไปไปที่พักก่อนเนาะทั้งหมดเนาะวนไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยขึ้น
เจ้า ค่ะ
หยุดเวลานะครับ
ค่ะ
โอ้โห
โอเค ดูบรรยากาศ
นักท่องเที่ยวก็นักนานๆเลยเนาะ อันนี้เป็นขัว ตั้งหน้านี่เป็นห้องว่าได
ขวา
ขัว ขวาอ่ะเออ
หัว
ขวาขวา
หัว
ขวา ขวา
อ๋อขวาเนาะเชียงใหม่ห้องขัวครับถ้าบ้านผมในห้องโขเออ
โอ้โห
โขอันนี้ก็เป็นที่พักอาหารเครื่องดื่มรักสปัน เออเฮือนหิมน้ำ
ค่ะ แล้วก็ทางซ้ายมืออะค่ะที่เขาจะข้ามสะพานไป เอ๊ะน้องบ่แน่ใจพี่โก้พี่โก้ทุกวันเสาร์อาทิตย์หรือเปล่าค่ะ
ล่ะ
จีมีถนนคนเดิน
ใช่ครับ
ทุกวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ
อ๋อ
ตอนเย็น
ทุกวันเสาร์อาทิตย์จะมีถนนคนเดินตอนแมลง
ครับ
ค่ะ
และมีน้ำตกสปันตัวสามร้อยห้าสิบเมตรไม่ก่อน
ฮ่า
อืม
เข้าไปข้างในซอย
เดี๋ยวจะไปในซอยนี้ให้ไปชมที่พักนะครับ
เราจะไปตามซอยนี้เลยเนาะ อ๋อไปที่ติพัก
ค่ะ
นี่ อลังการเลยเนาะหมู่บ้านท่องเที่ยวสปันนี่นะเปิ้งอ่ะ ใครก็ว่ามาสปันสปัน เพราะมันงามจะอี้แล้วบรรยากาศเย็นเนาะ
ค่ะ
อืม นี่นะครับชาวมุจจุม วันนี้ ไอโก้เป็นคนขับรถฮือปา โอ้ต้องขอบคุณไอโก้ตะกะเดินทางปลอดภัยด้วย การดูแลการขับรถจากของไอโก้เฮาเนี่ยนี่ครับติ๊บสวัสดีครับไอโก้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่าป่า เดี๋ยวเราจะ เปิดกระจกเห็นน้อยเพื่อจะได้หันบรรยากาศ อันนี้น้ำอย่างนี้
อันนี้แม่น้ำมังแม่น้ำมังเหรอค่ะ
แม่
แม่น้ำมาง
แม่น้ำมังค่ะ
มีไต่ตลอดทั้งปีก็
มีค่ะมีตลอดทั้งปีค่ะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าช่วงหน้าหนาวหรือบางทีหน้าร้อนก็จะเห็นโขดหินเนาะก็บางจุดก็สามารถแบบลงไปถ่ายรูปได้เล่นน้ำได้เจ้า
อ๋อ อ๋อ
ถ้าช่วงช่วงเย็นๆนะคะหรือว่าช่วงเช้าๆเลยก็จะเห็น
ครับ
บางจุดจะเห็น อ่าวิถีชีวิตการตกปลาของชาวบ้านยังมีหันอยู่ค่ะแล้วก็จะมีอ่าชาวบ้านก็จะจูงควายลงมาเล็มหญ้าข้างข้างริมน้ำอะค่ะ
อ๋อครับ โอ้มันมีหลากหลายแต่แล้วเนาะ โอ้พอวิวตั้งหน้าน้องโบเนาะ
ค่ะ
โอ้อลังการขนาดนั้น โอ้อันนั้นจุดตั้งบนมันคือที่ไหนนี่พอจะฮู้กันนี่
จุดจุดข้างบนนั่นก็ค่ะตรงตรงซ้ายมือที่เป็นที่เป็นอ่าเพิงตรงนั้นนะคะ
ครับ
ตรงนั้น อ่ายายทาตานาหรือถ้าจะอู้ชื่อแบบพี่หนายายทาตานาเปิ้นจะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นโฮมสเตย์อะค่ะกึ่งกึ่งโฮมสเตย์โฮมลอดค่ะเปิ้นจะมีหลายราคาจะมีแบบนอนเต็นท์แล้วก็เป็นบ้านหลังเดียวก็มีค่ะแล้วที่สำคัญก็คือถ้าใครเป็นทาสแมวอะค่ะที่พักที่นั่นจะมีแมวอยู่ห้าตัว
อ๋อ ครับ อืม ด
สามารถไปเล่นกับน้องได้
ู ดู
<laughs> ใช่แล้วแล้วก็ตอนแลงก็จะมีเป็นขันโตค่ะเป็นอาหารถิ่นให้กินหรือว่าถ้าใครมากับเปื่อนเยอะๆจะกินหมูกระทะเขาก็มีบริการค่ะ
แล้วทางขวามือนี่เหรอ
ขวามืออันนี้จะเป็นท่ามกลางสปันค่ะเป็นที่พักเปิดใหม่เจ้า
เปิดใหม่
ค่ะ
ยังรู้เลยเนาะ
หรูมากค่ะเหมาะสำหรับอ่าครอบครัวที่มาพักตั้งในห้องเปิดก็จะเป็นห้องกว้างๆค่ะแล้วก็บรรยากาศดี
อ๋อ
ค่ะห้องกว้างละออนมาพักได้แล้วก็เหมือนจะมีเป็นเตียงเตียงสำหรับครอบครัวค่ะมีหลายเตียง
อันนี้ถนนเส้นนี้ก็จะเลียบน้ำนี่มามาเอาเหรอ
ค่ะ
น้ำอย่างเหรอ
ครั้งนี้เป็นแม่น้ำว่า
มาอันนี้ว่าค่ะ
แม่น้ำว่า
ครับ
อ๋อ
ผมเมื่อกี้เป็นแม่น้ำมัน
อ๋อผู้ต้องขอบคุณข้อมูลดังๆเนี่ย
น้องโบเราจอดตรงนี้เลยเนาะ
ค่ะ
บอกฮัก
บอกฮักสปันเนาะลองดูก่อน
บ้านสปัน
ลองลองเข้าไปดูสักสักสถานที่หนึ่งก็ได้ค่ะ
เอาสักสถานที่หนึ่งเนาะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปบอก เดี๋ยวผมไปบอกเจ๊เจ๊อยู่หรือเปล่าไม่รู้
อ่า
อันนี้สามารถรับคณะเยอะๆได้ค่ะผอ
คณะนี้ประมาณสักห้าห้าตู้ได้อยู่
อืม
ห้าตู้โอเค
โอเค
เชิญครับเชิญครับ
เชิญครับเชิญครับ โอ้อันนี้บอกฮักบ้านสปัน
ค่ะบอกฮักบ้านสปันค่ะ
คนมีวิวจัดงาน
อันนี้คือ
นี่
ปูม่านย่าม่านนะคะ
ปูมันยามันนี่กระซิบรัก
กระซิบรัก
นี่ครับ
มีห้องว่างไหมคะ
ป่า เตวเข้ามาโอ้โห บ้านพักอันนี้คือบ้านพักเลยเนาะ
ค่ะเป็นบ้านพัก บรรยากาศกลางทุ่งนาค่ะช่วงนี้กำลังนาเขียวเลยนี่ค่ะอันนี้หนูน้องโบนะคะจากทททเนาะวันนี้พาทีมงานเป็น
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ๆผู้ประกอบการแล้วก็ท่านที่ใส่หมวกนั่นคือเป็นผอททท มา inspect ห้องพักว่าแต่ละพื้นที่ไว้เราไปที่นาน้อยแล้วก็ไปที่ปัวมาแล้ววันนี้เรามาโซนบ่อเกลือ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะได้สถานที่แบบที่พักที่แบบรับรถตู้ได้หลายๆคันทั้งหมดมีกี่ห้องคะ
อืม อ่า ทั้งหมดมี สิบสี่ ห้องค่ะ
สิบสี่ห้อง
ใช่เป็นห้องแอร์ ห้องน้ำในตัว จะเป็น type เดียวทั้งหมด
อ๋อ อ่าไทยเดียวแต่ว่ามีคละเตียงเดี่ยวเตียงคู่หมดเลยทุกห้องไหมคะ
จะเหมือนกันหมดใช่ค่ะ อ่าตอนนี้จะเป็นเตียงเดี่ยวทั้งหมดเป็นเตียงเดี่ยว king size ทั้งหมดอะค่ะแต่ว่าในปีหน้าเรามีแผนอยู่ค่ะที่จะปรับเป็นสองเตียง
อ๋อ อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวพี่พี่ผู้ประกอบการเดินผ่านผ่านกล้องเข้ามาได้นะคะมาดูห้องก่อนก็ได้เดินผ่านเข้ามาได้เลย
เชิญนะครับที่ผู้ประกอบการทุกท่านครับนำโดยท่านผอครับ
ประกอบการจากที่ไหนอะคะ
ชื่อพี่ จากเจียงใหม่เจ้า <laughs> อู้เมืองได้เจียงใหม่หมด
อ๋อ จ้ะ
เอาอู้เมืองบ่
เลยอู้เมืองก็ได้นะคะว่าพี่พี่เขาไม่ใช่
หมอ
อ๋อ
คนเหนือค่ะเดี๋ยวเป็นห้องไหนที่จะพาพวกหนูไปดูคะพี่
เอ่อ
ห้องไหนได้ไหม
จริงๆแล้วเอ่อที่นี่นะคะที่นี่เป็นที่พักในหุบเขา
อ่า
นะคะก็คือเราถ้าถ้าสังเกตคือเราอยู่ตรงที่พักเนี่ยเราจะเห็นภูเขาโอบเราหมดเลยนะคะ
อ๋อตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่มีเตียงคู่
ถ้าจากโซนด้านนี้อ่าจริงๆแล้วห้อง
ประทบ
เป็นด้านนี้ก็ได้ค่ะค่ะ
อันนี้การถ่ายทำแบบสดๆเลยเนอะ
จ้ะ
ตามสบาย
<laughs>
<laughs> ถ้าห้องพักจากที่นี่เราก็จะเห็นเขาโซนด้านนู้น
อ๋อนี่
ข้ามไปฝั่งด้านนู้นจะเป็นลาวตอนนี้ฝนทางด้านนู้นฝนตกอยู่นะคะถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้คือฝนกำลังตกอยู่
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
อันนี้คือลาวฝั่ง
ฝั่ง
ข้าม
ลาว
ลาวแล้ว
ไปข้ามไปเราติดกับลาวนะคะถ้าข้ามไป
อ๋อ อันเนี้ยนะ
ข้ามเขาลูกนี้ใช่ค่ะต้องข้ามเขาลูกนี้ไปนะคะ
อ๋อ อ๋อ
ขอสอบถามราคาได้ไหมคะว่าแต่ละห้องราคาเท่ากันไหมคะ
อ่าราคาเท่ากันค่ะ
เท่ากันช่วงนี้เท่าไหร่คะ
อ่าตอนนี้ถ้าเป็นเดือนตุลา
ค่ะ
ก็อยู่ที่สองพันแปด
สองพันรวมอาหารเช้ารวมอะไรบ้างคะ
สองพันแปดรวมอาหารเช้าเย็น
เช้าเย็นเป็นเป็นอาหารเย็นเป็นแบบไหนคะขันโตก
ค่ะ เป็นอ่าตอนนี้เราจัดเป็นบุฟเฟ่ต์ให้ลูกค้าทั้งเช้าทั้งเย็นค่ะ
อ๋อ ค่ะตอนนี้ถ้าดูนะคะกำลังเราจะอยู่ท่ามกลางทุ่งนาแล้วก็หุบเขาทุ่งนาอาณาสีเขียวนี่จะ
ค่ะ ที่ ที่นี่ที่นี่เราจะปลูกข้าวในช่วงฤดูทำนาพอหมดการเกี่ยวข้าวอันนี้เป็นนาแปลงสุดท้ายของสปันเพราะเราจะปลูกทีหลังเขานะคะ
โตไปถึงเมื่อไหร่คะ อ๋อ ค่ะ อืม
ก็คือพอหมดฤดูเกี่ยวข้าวเราก็จะปลูกเป็นดอกไม้แทน
ค่ะเป็นห้องไหนที่สามารถเปิดเข้าไปดูได้บ้างคะ
อ่าจริงๆก็ดูได้ทุกห้องค่ะได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูโซนข้างหลังดีไหมคะเราจะได้ดูเขาโซนด้านหน้าเดี๋ยวนะคะ
สักห้องหนึ่งได้ไหมอ๋อโอเคเปิดได้เลยค่ะ ค่ะ สองพัน
สองพันแปดค่ะ
สองพันแปดค่ะ
สองพันแปดถึงสามพันสองค่ะช่วงไฮ
ค่ะ
ค่ะ
ตำตำตำ
จริงก็ดูได้ทุกห้องค่ะห้องเหมือนกัน
<laughs> เปิดเปิดเข้าไปดูได้เลยหรือเปล่าคะหรือยังไงคะ
<laughs> เข้ามาดู อ่าได้ค่ะได้
เปิดเปิดให้หนูดูสักห้องได้ไหมคะ
จะต้องการดูห้องข้างในใช่ไหมคะเดี๋ยวนะคะอันนี้เสริมที่นอนไว้อยู่เดี๋ยวพี่เปิดห้องนี้ให้ดูละกัน
ทางนู้นก็เห็นนะคะเป็นแบบโฮมสเตย์ด้าน
ค่ะเป็นห้อง
ข้างบน
บน
นี้ก็ได้
ก็หันเนาะ
ค่ะ
ค่ะอ่า
เปิดไฟเลยครับ
ขอกัน
นี่แต่ละหลังก็จะเป็นแบบนี้ทุกหลังใช่ไหมคะ แต่ว่าวิวหันหัวหันหน้าไปทางไหนก็แตกต่างกันไป
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าต่าง ที่นี่จะเป็นเอ่อบ้านไม้เก่านะคะ เราใช้ไม้เก่าในการทำทุกหลังค่ะ
เปิดตรงนี้เพื่อให้เห็นวิวว่าข้างนอกจะเป็นประมาณไหน
จะเป็น เป็นบ้านทรงสไตล์ล้านนาประยุกต์
ลองเข้าไปดูห้องน้ำ
เข้าไปดูห้องน้ำหน่อยบอก
โอ้ห้องน้ำสะอาดมากเลยค่ะ
ไปน้องน้องบัวเข้าไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำนี่เนาะ
อันนี้เป็นห้องน้ำค่ะ
อ๋อ
แล้วก็กระจกใหญ่มาก มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะถ้าใครถ้าใครที่กลัวอากาศหนาวก็ไม่ต้องกลัวค่ะ
โอ้โห
เพราะเรามีเครื่องทำน้ำอุ่น
ครับ
แล้วก็วันนี้ขอขอบคุณพี่เถงที่เป็นเจ้าของพื้นที่เนาะ เจ้าของชื่อขอชื่ออะไรทีนึงคะ
จ้ะ พี่เถง
พี่เถงโรงแรม
บอกฮักบ้านสปัน
บอกฮักบ้านสปัน เดือนพฤศจิกายังมีห้องว่างอยู่นะคะใครที่อยากมาพักผ่อนมาเที่ยวที่สปันสามารถมาพักที่นี่ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะหมู่บ้านสปันเป็นหมู่บ้านเล็กๆแต่มีความสวยงามมากเลยค่ะอยากให้ลองมาสัมผัสดูนะคะตอนนี้เริ่มหนาวแล้วนะคะอากาศช่วงเช้าๆนี่หมอกจะแน่นมาก
ค่ะ อ่า ค่ะ
มั่นใจว่าจะชอบค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ